ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ถ้าใครแพ้เจลวัสลีนให้เปลี่ยนเป็นเจลว่านหางจระเข้แทนค่ะ แตะไม่ต้องเยอะนะคะ ทานวดวนเบาๆเป็นครีมใช้ทาก่อนนอนค่ะ สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มะเขือเทศเป็นผักสีแดงที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆนะคะ กินแล้วยังทำให้แก้มแดงเป็นธรรมชาติ ในมะเขือเทศยังช่วยบำรุงผิว มะเขือเทศนี่แหละเป็นสกินแคร์ชั้นเลิศที่ราคาถูกแล้วก็หาซื้อง่ายนะคะ และได้ผลลัพธ์ที่ดีต่อผิวปราศจากเคมีเลยค่ะ เพราะว่าในมะเขือเทศมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอความแก่ ช่วยลดริ้วรอยบำรุงผิวพรรณให้สดใสค่ะ คลิปนี้ติ๋งจะมาแชร์การทำครีมจากมะเขือเทศที่ดีอีกสูตรหนึ่งนะคะทำง่ายๆเป็นสูตรทาก่อนนอนค่ะ เพราะไม่มีสารกันบูด ทำแล้วเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้ประมาณเจ็ดวันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรานำมะเขือเทศไปขูดแล้วก็ คั้นเอาแต่น้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ขูดมะเขือเทศมาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาคั้นแยกน้ำอีกรอบนึงค่ะ จะได้น้ำมาเรียบร้อยนะคะ ใช้ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ เจลวัสลีนค่ะ ใช้หนึ่งช้อนชาค่ะ เบบี้ออยล์นะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ คน baby oil กับเจลวัสลีนให้เข้ากันก่อนนะคะ เมื่อคนให้เข้ากันแล้วเราก็เติม น้ำมะเขือเทศลงไปเลยค่ะ น้ำมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวเราคนครีมเข้าเข้ากันเลยนะคะ ตัดเสียงแป๊บนึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ครีมไว้ทาก่อนนอนค่ะ เป็นครีมจากมะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็หากระปุกเก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ นี่ค่ะเนื้อครีมของเขานะคะ ทาเป็นประจำนะคะจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสรูขุมขนกระชับลดริ้วรอยนะคะรู้แบบนี้แล้วรีบไปตลาดไปซื้อมะเขือเทศมาติดบ้านไว้เพราะว่ามะเขือเทศช่วยบำรุงผิวได้ด้วยนะคะ ในมะเขือเทศมีสูตรบำรุงผิวร้อยแปดประการเลยค่ะ มีประโยชน์มากๆค่ะราคาก็ถูกหาซื้อก็ง่ายนะคะ เดี๋ยวเรายังมีอีกสูตรนะคะเสียดายตรงที่มีมะเขือเทศที่เหลือค่ะเดี๋ยวเรามาทำสูตรพอกหน้ากันเลยนะคะ มะเขือเทศที่เรา ไปขูดมาเรียบร้อยนะคะที่เหลือค่ะเสียดายมากๆเรามาทำสูตรพอกหน้ากันเลยนะคะ โยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ ติ๋งแนะนำว่าให้ทำช่วง ช่วงเย็นนะคะพอกหน้าแล้วก็ตามด้วยครีมเลยค่ะ พอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปพอกหน้ากันเลยนะคะพอกทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วล้างออกค่ะเดี๋ยวเรามาพอกกันเลยนะคะ
ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องติ๋งด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ